สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับผมวันนี้ เราอยู่กับ Seven Knight for Kakao กันอีกครั้งครับ วันนี้เราจะไปตีมังกรครับผม มานะครับสำหรับเซตตีมังกร ก็ นี่ครับ อ่านี่ครับแนะนำครับ ก็มี เซอินนะครับยืนหลังครับเอลสามสี่ ประมาณนี้ครับของที่ใส่ กากากกระลัวกระลัวครับ ไม่มีอะไรมากครับ เรามาลองตีมังกรครับแล้วก็มีนี่ครับ เอลีนครับหรือว่าน้องหอกนั่นเองครับอันนี้ยังเป็นห้าดาวอยู่ครับ เวลสามสิบครับ ข้อดีก็คือเพิ่ม damage ให้ทีมเรานะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ลาเชลครับ นี่ครับเพิ่มเคาน์เตอร์นะครับ อันนี้ก็คือ เพิ่ม defense นะครับหรือว่าพลังป้องกันครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม เป็น เอสปาดาครับ แล้วก็ลีน่าครับ อันนี้ลดพลังป้องกันของศัตรูครับแล้วก็เพิ่ม damage ให้ทีมครับแล้วก็มี heal นะครับ นี่ครับคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับตีมังกรครับผม อ่ะจะเป็นยังไงไปลองดูครับ สำคัญก็คือต้องมี ซีนครับนี่ครับหรือไม่ก็จูปี้ครับถ้าใครมีจูปี้ก็ลงได้นะครับเซตนี้ นะครับ อ่า ลุยเลยครับ นี่ครับเรา มาถึงแล้ว ซัดเลยครับ นี่ครับ damage <coughs> จะไปรวมกันที่ตัวหลังครับหรือว่าเซอินนั่นเองครับ นี่ครับเรา นี่ครับมีตัวฮิวครับ อย่างลีน่าครับเอาไว้ฮิวครับ แล้วก็มีซีนครับ ไว้ตีครับ นี่ครับโอ้โหดอกนี้ เจ็ดหมื่นครับ ทีเดียว อ่าสำคัญก็คือลีน่าเนี่ยครับกับซีนครับ อ่านี่ครับ โหโดนเป่าอีกแล้วครับ อ่านี่ครับ เซนก็มี <coughs> กัน damage ครับ อ่านี่ครับ สับเข้าไปครับ นี่ครับโอ้โหแสนหนึ่ง <coughs> เรามีลีน่าไว้ฮิวอยู่นะครับ ตอนนี้ นี่ครับ สำคัญคือต้องมีซีอินนี่ครับนักฆ่ามังกรครับยืนหลังครับ นี่ครับ หรือไม่ก็จูปี้ครับ damage หนักๆครับ อ่าแล้วก็เล่น skill แรกของ ลีน่าครับเพราะว่าเพิ่ม damage ให้ทีมนะครับไม่ทับกับเอลินครับ สองตัวนี้ ครับดูครับ โอ้โหดิจะตายครับตอนนี้ โอ้โหนีน่าน่าจะไปแล้วครับ นี่ครับ อ่าเราสามารถเรียกเรียกมาได้ครับเรียกเพื่อนครับ นี่ครับ นี่ครับซีนครับ แปลงร่างเลยดีกว่า damage จะได้หนัก สองแสนครับ นะครับ <coughs> ก็สำหรับ ใครที่มีซีนเวลสูงๆครับ นี่ครับมาแล้ว ซีนเวลสูงๆนี่น่าจะ ตีได้เยอะกว่านี้ครับ คิดว่านะครับ นี่ครับมาแล้วครับ แปลงร่างแล้วโดดสับเลยครับ นี่ครับ โอ้โหหกหมื่นครับ ไปตีเซน ไปตบเซยินครับแบบนี้ ถ้าตบตัวหน้านี่ไม่เป็นไรครับนี่ครับมาแล้วสับต่อครับสามแสนกว่าแน่นอนครับ นี่ครับ โดนตบครับ นี่ครับชุบมาเลยครับ แล้วก็เซยินต่อครับสับเอาเลยครับ นี่ครับ โหโดนเป่าครับ ยังนะครับยังครับ เซยินแผงลิ้นเดี๋ยวลูก โอ้โหโดนตบไปแล้ว นี่ครับ แหมนิดเดียวครับ โอ้โหล่วงแล้วครับ นี่ครับ มาครับเรา สับเลยครับ เกือบตายครับ โดนเป่า ครับนี่ครับ อ่าไอรินมาครับ เอามาถ่วงเวลาไว้ก่อนนะครับตอนนี้ นี่ครับ แล้วก็ ให้เซยินสับอีกทีนะครับ เรามี buff เพิ่ม damage ด้วยครับ โอ้โหล่วงแล้วครับ สุดท้ายไหม ครับ ยังครับยังครับ นิดเดียวครับ ยังครับ ฟื้นหรือเปล่าโอ้โหไม่ฟื้นครับ ก็ประมาณนี้ครับ ทีม สำหรับตีมังกรครับนี่ขนาดรอบเดียวครับโอ้โห ห้าแสนครับ ก็ขาดนิดเดียวครับเกือบตายแล้วครับผม ก็ประมาณนี้นะครับทีม อ่านี่ครับ <coughs> เหลืออีกแค่ห้าพันนี่ครับ ก็สำหรับใครที่มีเซอินนะครับก็ ลอง ลองใช้นะครับ ตัวนี้ได้ครับ นี่ครับเซตนี้นะครับ อันนี้ก็ยังเป็นห้าดาวอยู่นะครับก็ มีเพิ่ม damage ลีน่านี่จะเป็น ลด damage จากศัตรูครับแล้วก็ลดพลังป้องกันครับแล้วก็เพิ่ม skill แรกนี่จะเพิ่ม damage ที่ทีมเราครับ อันนี้ก็ลด damage จากศัตรูครับตัวนี้ก็เพิ่มเคาน์เตอร์ครับ ให้ทีมครับอันนี้เพิ่ม damage หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับซึ่ง สี่ตัวนี้ไม่น่าจะทับกันนะครับแล้วก็มีเซอินครับ เป็นตัวทำ damage หลักครับ ก็ น่าเล่นครับชุดนี้ครับสำหรับใครที่ ยังหาเซตตีมังกรไม่ได้นะครับแต่ว่ามี ชุดนี้อยู่นะครับก็มี ก็น่าสนใจครับ ชุดตีมังกรอีกชุดหนึ่งครับผมถือว่าแนะนำกันแล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปตีมังกรนะครับผม ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วกันครับ